เอาละฉันรู้ว่าธุรกิจของเรามันเติบโตไปได้ยาก แต่ฉันยังไม่ได้กล่าวโทษใครเลย ใช่ฉันโทษใครแน่ๆเอาล่ะนะม็อกซี่ มีใครช่วยพาธุรกิจของเรารุ่งเรืองได้อีกครั้งไหมแบบไอเดียแจ่ม
บริการล้างรถดีไหมคะ
ๆที่นี่มันนรกนะมิลลี่ไม่มีใครสนใจหรอกว่ารถของตัวเองสกปรกหรือไม่สกปรกก็ตามหรือว่าเราจะทำการแสดงดีล่ะ
เราไม่เป็นยาที่จะซื้อป้ายโฆษณาหรอกท่าน
หยิบยอดเลยม็อกซี่นี่นายลืมการทำงานหลักของเราไปแล้วหรือไงเนี่ย เอ้ยช่างสื่อสาร perfect
ท่านไม่จำเป็นต้องเราย้ำผมพิจารณาดูแล้วท่านเอาเงินของเราทั้งเดือนไปถ่วงหลุมเงินกับการทำโฆษณาโง่ๆนั่นทั้งแต่ดีที่แล้วนายจะรายจ่ายที่ต้องเพิ่มซื้อไปอีกสามชั่วโมงในช่องทีวีที่ไม่มีแม้แต่วรนัดตัวไหนดู
เอ้า อืม อืม
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะไอ้โฆษณาสุดแสนวิเศษนี่มันจะน่าเบื่อได้ยังไงใช่ไหมมันน่าสนใจมากกว่าที่เราทำแต่โฆษณาที่แบบเอาแต่โกหกดูไปวันๆเยี่ยมมากเลยบิลลี่แถมไอ้โฆษณาเวนี่ยังมีดีประกอบซะด้วยหรือว่านายจะทำลายความฝันของฉันที่ฉันเนี่ยอะไรแต่แทงคนเราก็จะไม่ได้ว่าฟังฉันตอนนี้ฉันเหมือนเห็นรถตัวพ่อกูก็คุยกับกูอยู่เลยเนี่ยมึงทำลายความฝันของกูที่กูอยากจะทำแท้ๆเลย
ทุกคนรักละครเพลงค่ะท่าน นายพยายามทำลายความฝันของเขาล่ะม็อกซี่
ผมว่าอะไรนะ
ฉันคิดว่ารู้ใจกันซะอีก
แล้วกูไม่อยากเชื่อแล้วว่ากูจะให้มึงมาเป็นพนักงานดีเด่นประจำปีเนี่ย
โอเคผมขอโทษแต่เพลงโฆษณามันเทียบไม่ได้กับละครมิวสิคลนะ ไม่มีใครสนหรอกว่าเพลงมันจะมันแค่ไหนอ่ะ
โอ้ ฉันชอบนะ
อย่ามาเห็นด้วยกับเขาต่อหน้าฉันอีก
สวัสดีฉันชื่อบริสไบสกโซโซ ฉันคือผู้ก่อตั้ง ไอ เอ็ม พี ทุกคนอาจจะเป็นวิญญาณพวกสตุนหรือไม่ก็วิญญาณที่แบบโดนฟาดยับโดยพวกสตุนไว้ตะไลนั่นน่ะ
หลังจากผมฆ่าภรรยาของผมตายเพราะไอ้นั่นแม่งไม่เอาเด็กส่งของไอ้วะแต่ใครจะไปคิดว่าผมต้องมาอยู่ที่นี่หลังจากโดนรัฐโอไฮโอสั่งประหารผมน่ะหวังว่าอาจจะได้ไปอัดไอ้เชี่ยแห้งที่มันเห็นกูกำลังซ่อนศพ
ถ้าแบบแบบนั้นก็คุณก็เข้าทางเราแล้วเพราะเราสามารถทำแบบนี้ได้เพราะเราสามารถไปกำจัดคนที่คุณทำค้างคาไว้ได้เพราะฉะนั้นโปรดเชื่อใจพวกเราซะนะ
หากว่าคุณอยากให้คุณค่ารัฐให้ไปเมื่อเราไม่อยากนอนนั้นเรื่องในฆาตกรรมแบบ professional หรือบริษัทในมาเลยทำไปแต่การต้องไปตามมืออาชีพเป็นการฆ่าเร่งด่วน เราจะทำให้ผลงานออกมาดีที่สุดเพราะเราสามคือนักฆาตกรไม่ว่าพวกก็ไม่ก็คนนั้นและไม่เที่ยวทางทาฟี ทุกคนคือนักฆาตกรรมแบบเร่ง
เอว
คุณหมอคะ เด็กหัวใจหยุดเต้นแล้วลองเอาน้ำสาดดูดิ ไม่สาดฟาดเลย ไม่ช่วยเฮียอะไรเลยน้ำฟาดตัวพองดิ จะไม่ยอมเสียเด็กไปอีกคน เครียด เย็ดแม่งไม่ได้ผลด้วยวะ ตอนนี้อาการของเขาคงที่แล้วแต่ก็ได้รับการผ่าตัดอยู่ดี แล้วตัวประหลาดอย่างพวกแกใช้ประกันแบบไหน
เลี้ยวเฮียอะไรคือประกันวะ เอามาสิแม่มึงเลยมึงล่วง
เด็กตายไปฟรี
ผมอยากจะเรียนให้ท่านทราบว่าเหตุผลที่เกิดขึ้นทั้งหมดมันเป็นของผิดของลูน่าสั่งเก็บข้อมูลที่ถูกต้องของเป้าหมายง่ายๆแค่นั้นเอง
นั่งทับควยมาหรือไงมะ
เธอสิไปปีนนั่งข้างบน ไปทำงานสิวะ
มึงอย่าได้ไปโทษลูน่าลูกสาวของกูนะ
เฮ้ย
เออไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะลูกพ่อ
นี่เห็นล้อเล่นใช่ไหมเธอออกจากห่วยแตก
ฮัลโหลบริษัท ไอ เอ็น พี
สุขสันต์วันเลี้ยงดูนะหลูนี้ป้าป่ามีของมาให้ด้วย
นี่คือยารักษาโรคไฟฟิลิกเหรอ
อ่า
งั้นกูก็ไม่เอาเว้ย
ได้
เอ้ย
ขอโทษลูกไปว่ามันเป็นแมงมุม
ให้ตายเถอะ
ขอขอโทษนะแต่เธอเพิ่งส่งแฟกซ์โฆษณาลดความอ้วนมาให้ฉันเหรอ
ไม่
แล้วทำไมต้องส่งมาให้ฉันด้วยล่ะ
ไม่เอาน่านายก็รู้ เฮ้ยไอพวกแก๊สสลัดอะโวคาโดในตู้เย็นน่ะตอนนี้ฉันขอเล่าตอนนี้ฉันเมาค้างสุดๆไปเลย
ทำไมเธอถึงไปดื่มคืนก่อนวันทำงานล่ะ
เมาค้างจากตอนเช้าว่าไอ้โง่
นักข่าวกลางวันใช่ไหม
เฮ้ยรู้ไหมตอนนี้ฉันหมดจะเถียงด้วยแล้วตอนนี้ฉันอยากระบายอารมณ์ชิบหายเลย ว้า เอ้ย เรตอนนี้ไอ้โรคจิตห่วยแตกนั้นโทรเข้ามาบอกว่ามีเรื่องด่วนจะคุยกับนายทำน้ำเสียงโรคจิตนิดหน่อย
โอ้ยครั้งเดียวเองแล้วกูไม่ไปยัดไอ้นั่นกูเราคงไม่ได้งานหรอกนะมาสิแม่มึงเอ้ย
มีทราบว่าทำอะไรครับ
<laughs> แต่แปรแปรแปรยัดมีไม่มีเสียตังค์ตีตีดิว ว้ายช่วงว้า ขอโทษทีผมปี้ผัวคุณไปแล้ว กูรู้แล้วไอ้เหี้ยกูไงสุดโทษแล้วนายต้องการให้ฉันช่วยอะไรอีกเหรือคราวนี้
พอดีมีผู้รับเลือกตั้งคนหนึ่งกำลังก่อความทุกข์ร้อนหนักใจให้พรรคพวกของฉันอยู่บนโลกมนุษย์ พวกเขาชักจูงให้เชื่อว่าภาวะโลกร้อนมีอยู่จริง
ก็มันจริง
ก็จริง แต่จะมีคนตายมากขึ้นถ้าพวกเราไม่จัดการอะไรสักอย่างเลยนะ แล้วตอนนี้ฉันก็เหงามากเลย
วางหนึ่งเพราะเพิ่มผู้ปอกประเด็นละ
เธอรู้หรือเปล่าเวลาเปล่าเปลี่ยวมันเป็นยังไงลิซี่
ฮะ โอ้ยสัตว์ดูมันพูด
เวลาที่ฉันเปล่าเปลี่ยวฉันก็จะเริ่มกระหาย เวลาที่ฉันเริ่มกระหาย ฉันก็อยากจะกลืนคำสีแดงของเธอ แล้วก็เอาเธอออกมา ด้วยฟันแหลมๆจนกว่าเธอจะร้องครางออกมาเป็นเด็กทารก แล้ว
เออ เออ อืมอืม กินซะลูกรู้จักสะพานขาวของจังหวัดพิจิตรของประเทศประเทศไทยไหม
รู้
ขี้ตรงนั้นประเด็นก็คือลูน่าคือหนึ่งในสมาชิกของครอบครัวเรา แล้วครอบครัวจะไม่ทิ้งใครอยู่ไว้ข้างหลัง
เดี๋ยวเราไม่ใช่ครอบครัวท่านเป็นหัวหน้าและเราคือลูกน้อง ท่านทำเหมือนเธอเป็นเด็กอีโมแถมมีปัญหาด้วย ไอ้นี่เหมือนเด็กมั่วสุมขี้ยาที่ท่านให้ยืมโทรศัพท์ไปวันๆเท่านั้นแหละ
นั่นมันไม่จริงเลยที่ไม่มีเด็กเวรฉันคงไม่มีชีวิตสุขขืนในครึ่งชีวิตของฉันหรอกนะ เนี่ยจ๋าแต่เอง
งั้นถ้าเราจะมาคุยกันเรื่องครอบครัว ท่านช่วยเลิกตามผมกับมิลลี่ตลอดนอกเวลางานได้ไหม
ไม่เอาน่าที่รักมันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรขนาดนั้น
ฐานโทษว่าไงนะ ยิ้มไหนหน่อยสิที่รัก
ได้เลยที่รัก
เขาบอกกล่าวไว้ก่อนนะว่าเนยมันเน่าแล้ว
<laughs>
คุณขำอะไรเหรอที่รัก
มันก็เป็นอีกหนึ่งมุกแป๊กของฉันนะนะ กำลังฝันอะไรอยู่เหรอจ๊ะ
ฟ้าพ่อแม่ผมกำลังโดนฆาตกรรม แล้วผมกลับไปนอนต่อดีกว่า บรรดาปีศาจตลกทั้งหลายฉันมอบทั้งกายและใจเธอ
เธอมอบทั้งกายและใจฉัน
โอเมลี นี่มึงจะถ่ายพวกกูตอนนี้จริงๆดิ หยุดทำแบบนั้นสักที
น่าไม่เป็นไรเลยแอบมีเมียน้อยไม่อยากให้เห็นหรือไงอะ
ก็ไม่
ลูกหมาเขาไม่ขัน
ท่านรู้ไหมว่ากิริยาท่าทางและสำเนียงการพูดของท่านนี่มันไม่ดีมารยาท
เอาใจเย็นก่อนมองเดี๋ยวเธอจะเกิดอาการแพนิคอีกนะ
ผมเย็นอยู่
อ๋ออ๋ออ๋อนะ
ฉันนำไปสนเรื่องชีวิตลูกคู่รักที่เอากันนอกเวลาหรอกงานหรอกนะ รู้เอาไว้เลย
โอ้ผมบ่นแบบนี้ทุกวันและจะบ่นแบบนี้จนกว่าท่านจะหูชาไปเลย
เอ้ย มอกนั่นหัวหน้าเรานะ
โอ๊ยโอ๊ยไม่เป็นไรหรอกนะมิลลี่ผัวของเธอเป็นยังไงแล้วผัวของเธอไม่ใช่พวกอารมณ์ร้อนอะไรอืมปยอ๋อ
เทิมเหรอโอ้การด่าแบบไม่รู้หัวนอนไปท่าของท่านคงจะทำให้ท่านรู้สึกดีขึ้นกับการสดแล้วก็ไม่มีใครเอาใช่ปะ
ก็นิดนึง
และเหตุผลที่แกหาเมียง่ายเพราะแกโดนหลอกง่ายไง
ไม่ เขาไม่ใช่แบบนั้นสักหน่อยอีดอกทอง
อย่าได้พูดกับพนักงานต้อนรับแบบนั้นนะเธอแม่งโคตรอ่อนไหวง่ายมากเลยนะ
โคตรอ่อนไหว
โอ้ยไอ้พวกปัญญาอ่อน
หุบปากไปเลยนะไอ้เชี่ยมึงดีขนาดไหนมึงยังไม่ตายเนี่ย
เอ้ยบริษัทนี้มันน่าสมเพชเสียจริงเลยนะ
เอาล่ะงั้นเรามาพูดถึงเรื่องชุดของฉันต่อกัน
ยังไม่มีใครพูดสักคน
ก็พยายามใช้เรื่องนี้อยู่ไงแล้วสุดคือมันดีดีใช่ไหมอ่ะ
รู้ไหมว่ามันเหนื่อยแค่ไหนที่กูต้องแกล้งนอนตายเป็นพักเนี่ยเพื่อพวกมึงมีค่ากูเนี่ยตอนนี้กูอยากจะตายอยากจะตายชิบหาย มึงมาในตัวตลกโลกมากปัญญาอ่อนต่อให้กูรู้ว่ากูชอบตัวตลกมากแค่ไหน ต่อให้หน้าตามันจะเหี้ยแค่ไหน ถ้าเกิดให้กูต้องคุยกับไอ้นรกคิวบอยแบบเนี้ยกูขอไปเฝ้ารากมะม่วงดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวบันนั่นมัน
นี่มันสามีของฉันนะที่เธอกำลังพูดด้วยน่ะ
<laughs> นั่นนั่นหัวมึงเหรอ กูรู้ว่ามึงพวกอีราแต่กูไม่อยากรู้ว่ามึงจะคุยขนาดเท่านี้ส่วนมึง
อะไรฉันมันทำไม
ไม่หรอไม่อยากคุยกับพวกพวกคุณที่น่ารังเกียจอะ
โอ้โหไอเด็กนรกกูไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมถึงมึงตกนรกไปขนาดนี้
ผมจะฆ่ามันผมจะฆ่ามัน
อุ้ยตาเหมือนมีใส่จะเข้า
เชียเอ้ยพวกนายฉันได้ข้อความจากลูกค้ามาถือว่าราคาถูกตัวแล้ว
ผู้ใด
มัน ใช่
พวกมันอยากให้เราฆ่าลูกของพวกมันเหรอ
เขาเขียนมาแบบนั้น
เฮ้ยงั้นก็เข้าทางพวกเราละเพราะฉะนั้น รู้หรือเปล่าสหายด้วยบริษัทที่พวกเรามีเราเองนั้นสามารถทำสิ่งที่คนเขาสามารถทำกันได้ยกตัวอย่างการฆ่าคนเพราะฉะนั้นบริษัทรับจ้างสังหารชีพเราจะขอสัญญากับพวกท่านว่าพวกเราจะกำจัดพลังของคุณหรือคุณเสียเงินฟรีแล้วคุณไม่ได้มันคืนเลย ถึงไม่แต่คุณจะส่งคำด่ามาพวกเราก็ไม่รับมันเพราะนี่คือมันนรกพวกนายรู้อะไรมาถึงว่าไอ้เด็กนั่นมันจะดูเหี้ยแต่มันก็ยังเด็กอยู่เลยแล้วพวกเราก็จะทำงานศพของมันด้วยความเคารพ
นี่พอถึงจะใกล้ไปนี้ตัวแล้วฉันโปรดติดตามด้วยพวกเรา แล้ว
ด้วยความยินดีสหาย
Oh, what a thrill when the crimson starts to spill and my Millie goes in for the kill. She takes away my breath. She's the angel of death for me. Oh, Millie, she's my queen. It's like a dream when I hear her victims start to scream. In and out of the sack, she's the maniac for me. Oh, Millie. When the blood starts dripping down the walls
Drip, drip, drip.
and the bodies start to fall, my heart skips a beat when my Millie's guns are blazing in the heat.
Blood! Bang, bang, bang!
My assassin love, she makes the murdering fun for me. A la da dee, of all the imps in hell, it's for her that I fell, oh Millie.